ทานาเวระมิสิกขาปะทังสมาธิยามิ สาธุ ก่อนอื่นขอกินน้ำล้างคอ เหนียวหมดแล้วคอ ไง ตอนนี้บ่ายสอง ตื่นสายกันด้วยแหละ ไหนๆก็เป็นวันอาทิตย์แล้วไปขับรถเล่นกันหน่อย ยังไม่รู้จุดหมายเลยนะ แต่คิดว่าน่าจะไปเที่ยว ไปทำบุญที่วัดคู หัวตะเข้ ตอนนี้สมาชิกครบแล้ว เราเตรียมออกเดินทางกัน หิวข้าวมาก รถติดแถวนี้ก็พอแล้ว ว้าว แล้วก็ลืมไปวันนี้มันเป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้าออกจากบ้านมาวันอาทิตย์ยามบ่ายๆกะว่าโล่งแน่ๆ เจโด้เลยอะ ปกติเส้นนี้มันยิงยาวไปจนนู่นนะแยกสุขสมาน น่าจะหลายกิโล 2-3 กิโลแหละมันไม่มีไฟแดงแต่นี่คือติดครับติดสะสมรอการระบาย ค่อยไหลไปอย่างเงี้ยความเร็วอยู่ที่ไม่ถึง20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปเรื่อยๆ ก็มาลุ้นกันว่าพระเขาจะหยุดรับการถวายสังฆทานถึงกี่โมงเนาะเราจะไปวัดคู ไปทำบุญซะหน่อยสะเดาะเคราะห์ซะหน่อย
ทะเล
เตเด
ทะเล
วัดวาอาราม <laughs> ก่อนขึ้นไปเราก็ต้องถอดรองเท้ากันก่อน
ไม่อยากเข้าไปอ่ะ
เข้าไปได้ไม่เป็นไร
เราจะให้อาหารมาแล้ว เป็น
นี่เขียนด้วยกันกับพ่อเนี่ย เขียนรวมๆออก
โอเค
ธนาสีริสะนิจจังวุธาปจายโนจัตตาโลธัมมา วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ อืม อ่า
1 2 3 5 6
เอาเลยต่อไปให้หมด
8 9
อ่ะ
9
นี่10
10
โอเค
11 12
อ่ะแม่ไปกราบ หลวงพ่อเขียวหน่อย ตรงนี้ลงมาก็ อีกด้านหนึ่ง เนาะก็จะมี พระวันเกิดครบทุกวัน
ไปหยิบน้ำมนต์มา ไปพอแล้วค่ะไปกลับบ้าน ไปหาไปพระกินข้าว ใช่น้ำมนต์
อ่ะ มา อ่ะ ไปเอาสังฆทานก่อนเร็ว โอ้ย ได้สังฆทานแล้ว อิมินาสกาเลนะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะ
สาธุสาธุ โอเค ให้ได้บุญทั่วกันทุกท่านเถิด สาธุ ปักให้เขาปักให้ลงนี่เอาตรงข้างล่าง อ๋อนี่มันไม้มันสองอันใช่ไหม ไอติมเสียบไปเฉยเสียบเสียบไม่ต้องนี่หรอกแจ้งวาง เดี๋ยวพ่อช่วยมาพ่อช่วยมา มันเป็นสองอันไง นี่ไง ใช่โอเคไป ไปใส่ เงินให้น้าผีหน่อยเลย ใส่เงินให้น้าผีหน่อย เห็นน้าผีไหม นี่แหละน้าผี เอาใส่ในนี้ใส่ในนี้ หย่อนเลย แล้วก็
พี่เต็ม
สาธุ
โอ้
จับได้จับได้
ไม่เอาอ่ะไม่อยากจะ
จับได้ เห็นไหมน้าผีใจดี
ไม่ขยับละแต่ก่อนขยับ แตงขึ้นไปเลยเหรอ
ขึ้นได้
แตงมันจะ นั่นอยู่แล้ว
<laughs> อ่ะไป
ไปให้อาหารปลาเลย ไปให้อาหารปลาเลย
จะกระโดดไหม
กระโดดเลยค่ะจ้ำลงไป
ก็หลังจากที่ เรา ถวายสังฆทานเรียบร้อยนะฮะก็จะมา ให้อาหารปลาตรงนี้ ซึ่งอาหารปลาหมด ก็ไม่เป็นไรหยอดทำบุญไปละ อุ้ย ข้อทีเดียว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอเค ฮะ ไปนู่น <laughs>
อ๋อเจอแล้วนะ บัตรอยู่บัตรเอด้วย
โอ้ปักเองไหม ปักลงไปลึกๆลึกๆลึกๆโอเคโอเค ไม่
ช็อกโกแลต
แล้วหนูได้
เสร็จสิ้น ภารกิจการทำบุญวันอาทิตย์แบบ no plan อยู่ๆตื่นสายอยู่ก็เดินออกมาอยู่ๆก็ขับรถออกมา
อันนี้เป็นภาษาอังกฤษเหรอ
แล้วก็ลืมไปว่าเป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้า ตอนนี้ เวลาบ่าย 3:20 น.นะฮะ หิวข้าวแล้ว มีคนหน้าบูดตูดหิวข้าวเราก็หิวเหมือนกันนะหน้าบูดเหมือนกันนะ หิวมากบ่าย 3ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลย ไปที่ไหนกันดีนะคุณแม่
กินที่ไหนกันดีทุกคนคอมเมนต์มาหน่อย
ไป
คอมเมนต์แนะนำหน่อยย่านบางนาย่านลาดกระบัง
ผู้ติดตามแสนกว่าคนช่วย
<laughs> คอมเมนต์มาบอกหน่อยตันแล้วเหมือนกันเนี่ย
อันนี้มาหน่อย เอาเมกะบางนาดีกว่า
เรื่องกินเนี่ย โอ้โห รถจะติดขนาดไหน
ไป
ไปกินข้าวกัน เลยเอาบอกคุณผู้ชม
ไหนเป็นร้านอ่ะ
บอกคุณผู้ชมไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
เย้
อันนี้เป็นร้านอะ ถ้าเป็น ถ้า
<laughs>
เป็นร้านนี่พ่อหนูเก็บหมดแล้ว
โอเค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  ทางนี้มา นู่นเข้ามาละ มีโรตีแกงด้วย
ฮะโรตีแกงเขียวหวาน
ลองดู
<laughs> ลองดิ
เอาโรตีแกงเขียวหวาน อันนี้หมดแล้วใช่ไหมฝั่งนี้ อันนี้ยังมีอยู่ไหม
เกี๊ยวเอาไหมเกี๊ยวไหม
แล้วก็ทงคัตสึก็ได้หมดแล้วกันนะ
เอาไหมเอาไหมเกี๊ยวไหมไก่
ได้ก็ไปยังไงก็ได้
อ๋อ
เอาอันนี้ก็ได้ ไม่เป็นไร
ถ้าไม่เอาข้าว
น้ำนะอันนี้เอามาก่อนก็ได้เพราะว่าแต่มันจะไม่มีอะไรกิน
เอาเกี๊ยว
น้ำ
น้ำอยู่นี่อันนี้ชาไทย
โหจากประตูเลยนะ
ไม่เอาไม่เอาแก้ว
พี่ติ๊กมาน้ำอะไรมีแบบนี้
อันนี้กล้วยน้ำชา เอาขนมก็ได้
ชานี่เป็นสองแก้ว
ชาสองแก้วโค้กหนึ่งขวดแล้วก็น้ำตก หวานปกติ
หวานปกติครับ เรามา
ทำไมไม่มีไฟเปิด
เจอร้านข้าว ระหว่างขับรถจะออกไปหาอะไรกินนี่แหละเราเจอ ออกจากวัดมาเลี้ยวขวาประมาณ200 เมตร เขาจะชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยโบราณนะ
อยู่ขวา
สภาพบรรยากาศรอบๆ ตอนนี้ร้านเขาโล่งแล้วเพราะว่าร้านเขาปิด4 โมงฮะซึ่งตอนนี้บ่าย 3 โมงครึ่ง หลายรายการหมด แต่ก็ยังดีที่ยังมีเมนูที่เราอยากกิน เดี๋ยวว่า ไปกินขอกินข้าวกันก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ว้าว
มาแล้วเมนูอาหาร ก่อนอื่นขอกินน้ำล้างคอก่อน เหนียวหมดแล้วคอ
อย่ารีบสิ
หิวอ่ะ
พอซีได้ไหม ได้
ชอบความที่ แป้งเหนียวเหนียวเนี่ย เหนียวนุ่มอ่ะเหนียวนุ่มอ่ะ ทุกอันอ่ะทุกอย่างอ่ะถ้าเป็นโรตี
โอ้
โว้ อันนี้ไส้ในของเกี๊ยวทอด
ไม่กินอ่ะ
ไม่กิน
อันนี้คืออะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ
อ่ะไอ้แตงกินได้
อันนี้มันอร่อยอ่ะ
ใช่โรตี
เออแบบพิซซ่าเลยอ่ะ
คุณแม่ลองไหม
อุ๊ย อุ๊ยร้อนมาก
ไม่ร้อนไม่ร้อน
พิซซ่าเลยอ่ะเหมือนพิซซ่าเลยอ่ะ
<laughs>
เหมือนพิซซ่าเลยเหมือนพิซซ่าเลยอ่ะ
อืมมันไม่ได้เลย
ไงบอกแล้วว่ามันเหนียว
อืม
เหนียวนุ่ม
ไม่เหนียวมากมันเหนียว
มันเป็นเหนียวนุ่มใช่
แต่ถ้าทางใต้จะเป็น แกงธรรมดาไม่ได้เป็นเครื่องแกงอันนี้แกงเขียวหวาน
อ๋อ อืม อ่ะ
เห็นไหม
นะ ถ้าแตงกินได้เหลือไว้ละต้องเหลือไว้ละ <laughs> โอเคพ่อจะกินอันนี้ก่อนแล้ว
แต่แกงเขียว
อืม เอาไหม
ไม่อยากเดี๋ยวนี้ไม่อยากกินไก่ เติมให้หน่อย แต่แก้วนะ
อืม
แก้วนี้แบบดูไป
อะไรนะ
แก้วนี้ตักเกินไป
หนักเกินไปเหรอ <laughs>
อ๋อ
ที่มองเห็น
จะขึ้นเหรอ
ไม่มันเพิ่งลง
อ๋อ
นี่ขนาดมันจะจอดนะ เร่งเกือบ100เลย
นี่ซูมเลย เห็นไหมทุกคน
เห็นแล้ว
แต่ผมยังไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ถ้าดูผ่านกล้อง